ว่าหยัง
ผู้ใหญ่สองแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยสิแจ้งตำรวจไปจับพม่าเลยเว้ย
อืม
มันเอายายังมาสูบคิ้วอยู่อะไรวะ
มาหยัง
ไอ้ยังนะไอ้ใบยังเงาๆมันน่ะ
ไปเลย
เออใบคือใบตองปรุงอ่ะ
ประมาณไอ้
ดังใบตองบ้านป่า พัดถิ่นมาเป็นใบตองกรุง
จะได้บอกยี่หมีหมีมึงไม่บอกวันนี้ว่ามึงไม่ให้สูบบุหรี่ตรงเนี้ย
คือวะเนี่ย
เออ
ขาดวะเนี่ย
ครับ
อยู่ไหน
มันมีป้องของมันได้เนี่ยเนาะไปเสือ
เอ้าคือเด็กเขาเร็วเลยเนี่ย
โอ้เรียบร้อยเลยว่ะ ปอดรอด
ไม่กิน
แต้มได้อีกแล้วเนี่ย
กินมาเพียงกินไว้แม่มาเพื่อ มาเพื่อ โอ้
เส้นเจ้าทีมาเส้นเจ้าที
กินสองกินสองมาได้นี่
เออเออ
ใส่เอาทีละ
นี่
ใส่
นี่กินข้อมือเลยนี่
หน้าตากินดอง
เนี่ยยังชิยางอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
มันแก่ขึ้นครับแล้ว
โอ้
ทำบ่ขามตามบ่ทนาเลย
เฮ้ยอย่าว่า
เอา
คัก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 มัน มัดเท่านั้นแล้วมากินอุ้ยนะบ่ได้กินดูนะ
F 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 F
นี่มายังเงิน
F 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 F
ย่อไว้ยันย่อ
ให้ยังนี่มา
จักแล้วกูบ่รู้คือกัน
มายังนี่
จัก
ไปได้บัดนี้
กูบ่รู้คือมายังคือกันเลยเอา
หมาเงี้ยเนี่ยมารู้คือกันเหรอจี
กูบ่รู้กันกูไปยังเลย
สอง
บอสอง
บ่มีดอกสองใส่
เขาฮอดอีกแล้วเสือ
เออ
ไม่ที่เขาเร็วตายแม่เนี่ย
นี่สับลาบอยู่พี่
บูกองหลังลายอ่ะ
เออตอนนี้ต้องออกกันไหนตัวน่ะ
มวยอย่าไปหาว่าโอ้ปวดโป้เลยต่อ
มันคิดมันจริงมันยังไม่จับหน้าจับหลังเลยนะ
ชีเวียงหาเวียงกินแปดกินสิบแบบว่
โอ้ย
เขาฮอตซื่อๆเนี่ย
เขาซื่อๆเลยแค่เพียงเลยนะ
เขากินเขากินเลย
ใส่สองตัวเลยสองฝั่งนั่น
เออ
ตอนนี้เขาเอ้าตายบาดนี่แห้งหนักกว่าเก่าเนี่ยให้กินเฉย
เอาคือมึงกินตัวนี้ดีกว่า
นี่ที่กินได้มึงมีมาพี่เลย
ไปแบบนี้
เนี่ยกูกินตัวนี้แค่นี้นะ
เออแล้วแต่
เนี่ยเนี่ยหนาวละโอ้ขาดขาด
โอ้ย
ไป
ยังมีเขาฮอตอยู่นะที่
เปิดกินอีกก็ได้
ฮอตอยู่หั่นน่ะ
ไป
โอ้ยหมอนี่เลย
โอ้
จังครับ
ปอนหมาก
มา
ตายตาย
เครียดมันนี่เครียดเรื่องแล้ว
อ้วนอ่ะ
เครียดคักแท้มันนี่พยายามเขาฮอตซื่อๆมันว่า
เออ
มาอีกระเบิดสามตัว
ไปแล้วเขาฮอตนี่แหละนะ
พากันหมุนเข้ามา
หมุนกันสามตัวอีกแล้ว
หมุนเข้ามา
มาเข้าหมดด้วยเหรอ
เออ
พากันหมุน
จะเอามานี่แหละเอา
เสือ
มานี่ละแพ้สามเมื่อกี้นี่
ต่อเสือ
ตัวที่ต้องแย่มึงนี่ก่อน
บอแย่ต่อเลย
เออ
ตัวนี้เสือต่อแล้ว
มันจะ
ต่อ
ต่อไม่ได้
ไปทางผีได้บาทนี่มือทางนี้มาทางผีได้บาทมานี่ตีสอง
อย่าเปิดอย่าเปิด
ให้ยัง ไปได้บัด
สวยมากยังหมอ
เข้าฮอตแล้ว
ต่อแม่อาจารย์
ให้ยัง
หนังข้างแต้มนึงตัว
ไปอีก
มันนั่ง กินข้อมึงเลย เทวนามึงดอกกินจนหมดเลยครับ นี่หมาข้างแต้มมึงเงินล่ะ
มา
ไม่มาอยู่ทั้งพี่ไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยง่ายฟังเนาะเดี๋ยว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 โอ้ มามึงเนี่ย
เขาไม่เน้นชนะเขาเน้นความข
ลาดบ่มึงลาดบ่
ลาดบ่ดี
เออ
จะลาดเหรอ
เออ
ำเขาฮอต
มึงลาดตี
ไป
มึงลาดตี
ไป
มึงลาดกับกูบ่
ไป
เอา
เขาฮอต
เอา
ชูกันตายอยู่หั่นละ
ลาดกับกูตี
เต้นได้แต่เดียวเขามาเพียง
นี่เอา
เขามาเพียงฮอต
มึงเห็นยังกูได้กันมึงจะมากองกันอยู่นี่กันแล้ว
ไปเอาบ่บอกเอา
เดี๋ยวเอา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 มึงกินกูแล้วนี่
เออ เย็นเอาบ่น่าเปิดเลยว่ะ
มึงลาดกูบ่
ไปเฮา
ฮ่านี่มึงใส่สมอง
เต้นย้อยอยู่อย่างเนียมนั้น
ไปทำคุณไปทำคุณ
มึงลาดบ่
เขาฮอต
เอาบ่ทันมันเข่าก่อนมันคือบ่ยางตัวนี้มาผีเนาะ
ได้ไปเขาฮอตเลย
รถจีน
เอ้า
พี่ด้วยน่ะ
คือสื่อบื้อเหรอวะ
พุดบ่
โอ้ยอ้วน
เอา
ให้ยังกินให้กินกันเลย
เอาอะไรกินสอง
กินสองเนี่ยมึงวางนี่ปุ๊บไข่ฮอตมึงกินเข่าฮอต
กินแล้วไหน
บ้าสันแข้งนั่นแหละเอาที่น่ะ
กินต่อเลยไงแค่นี้ปุ๊บ
โอ้ยบ่ได้เลย
เสมอมันจะได้มา
เอาคันกินตัวเลยคอยกินตู้นี้เอาบ่สันเฮ็ดหยังเอาออกมา กิน ยังสิเหรียญอยู่บ่นี่
เอ้า
โอ้ยเนาะเอาเกมเอา
กูแพ้ตาเดียวนึงนี่
เออ
เล่นตาเดียวเนาะ
บ้าเล่นสามผม
ว่า
ตาแรกก็เสมอเลยล่ะ
เออ
อย่ามานี่ได้กว่าเขากินเด้
อย่าคุยอย่าคุย
อ๋อยังบ่เสือ
เสือ
กินได้
เออ
เอาไปได้บัดนี้เหี้ย
มามาแม่งเลย อันนี้มันกินสองคู่ของวัด
ใส่มาใส่
โอ้รออะไรอ่ะเออลองลุยกับมันดูดิดากเดือกไม่มีอ่ะมันจะกินแปดกินสิบกูไหม เอาฮอตเด้
เออไปรถทางใด ย่านแต่บ่เข้า
นั่นดีกว่า
อืม
กันตายเลย กิน
บ่ได้ฮอตดอกตั้งนั้น ยังมายังมายังมา ตอนนั้นแล้วมาคือไก่มือเดียวเลยย่างมาโลดมันบ่ได้กับฮอตดอก
นั่นนี่วะ
มันบ่ได้กับฮอต
ต่อ
เห็นมากากเด้อ
เอาละ
เอาละ
เห็นพ่อเป็นดิน มันต่อไปเจ้ากักตึบหันมันไปใส่มันต่อตัวยางหมดเลย นั่นละตรงขึ้นมา ไม่มีตัวยาง
ยังไม่ได้ดีบ่
ใส่ได้
ต่อบ่ ต่อเป็นเขากินว่าอาจารย์
ต่อเพิ่นเขากินหั่นล่ะก็คนละโตไง ลองเบิ่งดู
คนละตัวใส่วะ
เอ้าก็ลองให้เราเขากินเบิ่งจ้ะ เขาทางนี้ข้อยก็หนีตัวเนาะ เขามาหนีข้อยก็กินพี่แหละแล้วแต่เจ้าล่ะสิกินทางใด ใส่
เอากินทางนั้นเขาไปแบบว่า
ต่อไปทำไม กินคนละตัวนั่นเลย
โอ้ยมันคนละตัวอยู่แล้วยังเบิ่งบ่ออกบ่เดี๋ยวนี้ เอาไปพุ่น ไปทางนี้เอาเราจะกินทางใด
กินทางนี้ เขาได้กินจับพอ
โอ้สี่สี่ กินพุ่นบ่ ไปทางนี้เอาเขาฮอต เบิดบ่นี่บ่เบิดตกนี่แง่นี่ตกนี่เสมอเอา เสมอนะครับ
อยู่
เอา
เอาเสมอมีเพียง
โอ้มาเขาเสียเปรียบแล้วเนาะ คุยคุย
ดังปึงเป็น
มึงคุยแล้ว
น่าเห็นว่าแล้วย่านเขาเลยแล้วแล้วแล้วถอยๆแล้วนะเห็น
ดังปึง
เอ้า
เออ
ย่างไหม
มาแม่ให้เจ้ายางก่อนเออไป คนสปอร์ตด้วยยางก่อนหลายก็บ่ดีนี่
ย่าง
สปอร์ตอีกแล้ว
พอดีแล้ว
เอาไปเขาฮอตได้นั่นน่ะนี่นี่นี่
เขาจะบีจะเว้นแท้
มาก่อยได้ไปร่วมตาเนี่ย
แล้วแต่แหละ
มึงบ่เห็นหรอกเจ้มึงบ่เห็นหรอกเฮ้ย
เฮ็ดหยัง
กินสองแล้ว
โอ้ข่อยก็วุดแล้วเนาะ
เออสำนั่นตัว
กิน ไป
สำนั่นตัว สำนั่นตัวสำนั่นตัว
มารอเพิ่นนะ
<laughs> มาหล่อ <laughs> มันมาหล่อว่ะฮอตบาน
เออ มารอตัวตัวเนี่ย แล้วแม่งตัวนี้ได้ป่ะเนี่ยคือข่อย
ใส่ข่อยไล่กินแล้ว
ให้กินแล้วป่ะ
อืม
ว่าให้กินได้ป่ะ
ดินมักจุกกันไว้บ่ จุกกะจุกตัว
มาอาจารย์
ต่อมาหันข่อยต่อแท้ หึ ยังว่าต่ออ้ายอ๋อยังว่า
เอาพี่ตัวน่ะ
ใส่พี่ใส่บ่บ่คิด
เบอร์นี้เนี่ย
ใส่
โอ้เพิ่นสิแลก
เอาก็ต่อของฮอตพุ่นตัวเนาะ
ตัวคือเขา
ไปตัวจ้างอยู่แล้วเฮาสปอร์ตไปเฮาบัด
เอาสิบ่ฟรีบ่น่ะ
เอ้า
ฟรีเดี๋ยว
เข้าทางนี้ก็ได้เอ้าบ่เข้าดอกทางบ่ที่ อย่าเข้าหันใด <laughs> สามใด <laughs> อย่าเข้าหันใด <laughs> นั่นไล่กินได้บาดนี่ไง
เฮ้ย
กินบ่ต้องเฮ้ยดอกข่อยลาบแล้วดอกนี่หันเฮ็ดหยังมาหันบ่
ไปไปไป
มาฮอดนี่บ่
ไปรถไปรถ
บ่ไปนี่
มันมีตัวอย่างเว้ย
โอ
นั่นเฮ้ย้
มาเด้อ
นั่นน่ะ